ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่กันที่สมุย <laughs> เป็นไงบ้าง
Okay.
สวยไหม
Yeah.
เมลเลอร์ชอบไหมครับ
Yeah, bro.
<laughs>
ร้อน
ไหนเขากินยังไงอะยังไงนะ
สีตัวนี้น่ารัก
ยำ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 เจเซนกินได้ป่ะ กินแบบเอกระรอกได้ไหม <laughs> ไม่ได้หรอกเจเซนไม่มีฟันหน้า ยิงฟันดิ <laughs>
ฮัลโหลค่ะทุกค
ฮัลโหล
น พบกันอีกแล้วนะคะ
Vicki Chai Channel กลับมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่กันที่สมุย
เย้
<laughs> วันนี้เรามาที่นี่เลยครับ
Cape Fan Hotel นะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากมามาก ๆ เลย แล้วก็อยากจะให้ดูนิดนึงที่รักแพนมาทางนี้ว่าเราข้ามเกาะมาที่โรงแรมด้วยรถคันนี้ <laughs> เจ๋งมากอะ่ะ
เจ๋งมากอ่ะ
คือเราวิ่งมาบนทราย เพราะว่าน้ำมันลง
เขาเรียกอีแตนนะเนี่ย
อีแตนคืออีแตนที่แบบอีแตนนะคะ
แต่อีแตนใหญ่มาก <laughs> ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ ชุดนี้เป็นทริปครอบครัวเนาะ มีสมาชิกมากมาย
ใช่ ทั้งคุณตาคุณยายพี่น้อง
ใช่
มีคนช่วยเลี้ยงหลานกันเต็มเลย <laughs>
เย้ จะบอกว่าที่นี่นะคะเขามีแอป Cape Fan ก็คือเราโหลดแอปสแกนเบอร์ห้อง แล้วก็สั่งทุกอย่างตรงนี้ได้เลยเนี่ยมี housekeeping in room dining request buggy spa activity อะไรต่างๆ ที่เราต้องจองเราจองผ่านแอปได้เลย มี Beige Mermaid นะคะ เป็นแบรนด์ของเดียนเองนะคะ มีขายทุกสาขาของโรงแรมเคปเลยนะคะ มีทุกรุ่นเลย มาดูได้นะคะที่ gift shop
Hello.
ร้อนฉ่ำดีจังเลย อันนี้เป็น library ค่ะ
ห้องสมุด
ห้องสมุด แล้วก็ main pool ห้องอาหารหิว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้องเรา
Beach ไปเป็นไงบ้าง
Okay.
สวยไหม
Yeah.
เฮลเลอร์ชอบไหมครับ
Yeah, bro.
<laughs>
ร้อน
ที่เคฟานี่นะคะ วิลล่าเขาจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ วิลล่า ซึ่งเป็นวิลล่าหมดเลย ของเราเป็นวิลล่า สอง ห้องนอนมาดูกัน ของเรามันแยกออกมานะ เหมือนต้องเดินผ่านหาดทรายมาจากฝั่งนู้นนะคะ อันนี้จะแบบอยู่ alone ของเขาเลย ซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่สุดของที่นี่ แล้วมีอยู่ห้องเดียวเป็น สอง ห้องนอนนะคะ อันนี้คือวิลล่า ยี่สิบสาม อันนี้คือจะเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนที่ สอง แยกออกไป แต่ถ้าเข้าห้องนอน master เราเข้าด้านนี้นะคะ มาชาดา มาเลย Hello boys มาถึงก็เจอห้องนอนเลย นี่คือห้องนอน master นะคะ ที่พวกเรานอนกัน คือเข้ามาปุ๊บมันเหมือนแบบวิวตาแตกอะเปิดปุ๊บ ว้าว ดูดิ สวยมาก ไปดูห้องน้ำกัน ชอบมากที่ไปที่ไหนแล้วแบบห้องน้ำเหมือนกว้าง แล้วก็ตู้เสื้อผ้ากว้าง เพราะแบบพวกของเยอะ มาด้านนี้นะคะ คือ master bathroom เห็นไหมครอบครัวเราของเยอะมาก ทั้งของลูกของตัวเองปุ๊บ นี่ อันนี้ก็ฝั่งของเรานะคะ ฝั่งของลูก กว้างขวาง อ่างอาบน้ำ พร้อมวิว ก็ไม่น่ามีใครเห็นเนาะ เราก็แบบเปิดอาบน้ำ เปิดแต่งตัวแบบโป๊ร้อยเปอร์เซ็นต์สวยงาม อ่ะ ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของฝั่ง master นะคะ นี่ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เราขอ extra bed ได้แต่ปกติมันไม่มี มันก็จะเป็นแบบ living room ตรงนี้ ขนมเยอะแยะ อ่ะ ถ้าออกไปทางนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นแบบ common area เป็น patio ต่างๆ ร้อน มาดูอีกห้องหนึ่ง Hello แอบนี่คือห้องของคุณลุงกับคุณแม่นะคะ Wave to the camera <laughs> ห้องนี้ค่อนข้างกว้างค่ะ เราก็จะมากินข้าวที่โต๊ะทานข้าววันนี้กัน ทุกคืน แล้วก็ living room ค่อนข้างใหญ่ คือสะดวกมากเลยนะสำหรับครอบครัว เมื่อคืนเราก็มานั่งแบบ enjoy เนี่ยก็จะมีโซนบาร์บีคิว ซึ่งเราสามารถเรียกเชฟมาให้เขามาเหมือน grill ซีฟู้ดได้ เห็นวิวสวยงาม อันนี้คือครัวนะคะ ซึ่งก็มีไมโครเวฟ มีจานชามแก้วอะไรทุกอย่าง อำนวยความสะดวก เพื่อที่แบบว่าถ้าใครมาพักเป็นแบบครอบครัว ก็จะมี amenities ครบ ห้องน้ำนะคะก็จะแยกแบบเนี่ย shower กับตัวห้องน้ำเองแล้วก็ทาดา อยากจะบอกว่าห้องนี้มีสระส่วนตัวเหมือนกัน เมื่อกี้คือสระใหญ่ใช่ไหมคะ อันนี้คือมีอีกสระหนึ่งตรงเนี้ยน่ารักมาก คือเขาบอกว่ามันจะมีช่วงน้ำขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่ฤดูนี้ ช่วงที่น้ำขึ้นเราก็จะเห็นวิวเป็นทะเลเลย ตรงข้างนอกนี้ ห้องเรานะมีอีกหลายมุมเลยที่รัก อันนี้นะ มันให้อารมณ์เหมือนแบบอยู่คาพรีอิตาลีสวยงามมากค่ะทุกคนอุ้ยที่รักดูนี่ เป็นมุมแบบโรแมนติก กิน afternoon tea หรืออะไรอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยมีมุมนี้ด้วยมุมอาบแดด ไปอาบแดดกันไหมคะ แต่ตอนนี้เที่ยงคือแสงจะสวยมากสำหรับการถ่ายรูป แต่ร่มรื่นนะต้นไม้อะไรเยอะ มันอยู่ในสวนน่าน่ารักอ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอู้ร้อนฉ่ำสวยงาม วันนี้คือแดดดีมาก หวังว่าพรุ่งนี้ที่เราไปเรือกัน เราจะได้แดดแบบนี้ ถ้าเราอาบแดดเราก็ต้องมานอนตรงนี้นะคะ Oh, it's warm. ไปดูมุมนั้นกันที่รักข้างบน <sighs> น่ารักจังเลยมุมนี้คือเห็นวิวแบบทุกอย่างเลยเนาะเหมาะกับการมานั่งชิลดีจังเลยอ่ะ คือมีหลายมุมให้แบบ enjoy ท่ามกลางธรรมชาติ
เออระวังรอหนึ่งไป
ชุดไปดินเนอร์โรแมนติกอ่ะ
เขาจัดไว้ให้เราหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่ของเราค่ะ <laughs> เห็น sunset ตรงนี้เลย แต่เดี๋ยวของเราจะขึ้นไปที่ร้านอาหารมิชลินล่องใต้ วันนี้จะเป็น set menu นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
Assistant
ฮัลโหล
ได้ถ่ายหน่อย
Hi.
Hi.
สวัสดีค่ะ ที่รักเห็นนี่ยัง นี่ มิชลินนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เย
มาตรงมุมของร้านล่องใต้นี่คือแบ้บวิวสวยมากคือแบบตาแตกเออคือแบบมองรอบนี่คือแบบเห็นมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอีกเนาะ
้ ล่องใต สวยสุดๆ Sunset ใช่ค่ะ
แล้วเป็นมุมแบบที่เขามา sunset กันตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ สวยมากเลย
สวยมากอย่างเนี่ยพอเข้ามาในร้านอาหารยังไม่ยอมเข้าไปนั่งที่โต๊ะอาหารเลยเพราะว่า
ต้องออกมาชมวิวข้างนอกตรงนี้
วิวคือแบบ
สวยมาก อืม
แบบ
อร่อยอ่ะ ทุกอย่างคือเข้มข้น แซ่บ
ครับ
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
เมื่อกี้คือหอยเชลล์ผัดฉ่าอร่อยมาก
รสจัดหน่อย
อืม หอม Yes baby
ครับ
ครับ
ครับลูก
I love you.
หอยเชลล์ผัดฉ่า อร่อยมากอาหารทะเลก็สดมาก อืม อืมปลาแบบเนื้อแน่นมากแล้วกะทิหอมมันมีความหวานความตัดด้วยความเปรี้ยวของตะลิงปิงอร่อยมากเมนู signature เขาเลย อืม อร่อยมาก อืม คือ
ล่องใต้ได้มิชลินไกด์
เชฟเขาเขาดีลกับชาวประมงที่นี่เลยก็คือมีเรือที่เขาออกไปหาปลาในแต่ละวัน
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็เขาจะใช้ ของ local
อือหือ
ของท้องถิ่น เมนูก็จะออกมาในแต่ละวันก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแล้วแต่ว่าได้
วัตถุดิบได้อะไรวันนั้น
ได้วัตถุดิบอะไรมาวันนั้นรู้เลย <laughs> ว่ามันสดมากๆจริงๆน่าจะเพิ่งขึ้นมาจากเรือชาวประมงเมื่อเช้าเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยมาก
อืมดีมาก เอาหอมตูดด้วย ไอ้เลอ
สดเลยพี่เต้น
อ่ะพี่ลายชิมดู
หืมอร่อย หืม
เพราะว่าขาอ้วน
อร่อยอ่ะ
แต่และอันไม่บูลลี่คนเดียวนะ
อันนี้พี่ไอน่าจะชอบ
อร่อย เช้ามาอากาศดีมาก ธรรมชาติ มีแต่เสียงทะเลกับ เสียงนกเสียงอะไรเนาะ ไปออกกำลังกายดีกว่า <laughs> วันนี้ตื่นเช้าก่อนที่ทุกคนจะตื่น จะได้ มีเวลาไป วิ่งออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวจะไปที่ยิมของโรงแรม เฮ้ย อากาศดีมากเลยอะ เหนื่อยแล้ว <laughs> เดินขึ้นเขา ที่ยิมนี่ก็จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมหรือเปล่าดีกว่า <laughs> เดินขึ้นเขามา เหนื่อย เสร็จแล้ว ชั่วโมงสิบห้านาทีประมาณ เอ้ย สดชื่นละ ต้องเริ่มต้นวันอย่างนี้นะมันถึงจะสดชื่น ได้เหงื่อออกแล้วแบบ happy มาก เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันครับ แล้วก็ พาเด็กๆไป เล่นน้ำก่อน เพราะวันนี้เดี๋ยวจะขึ้นเรือ แต่ว่ากลัวจะยาวไปก็เลยเป็นแค่ช่วงบ่ายไปถึง sunset ถึงแล้ว
เย้ วันนี้เรามาลงเรือกัน
เรือของ Blue Voyage
ใช่
นี่เราเคยขึ้นเรือของ Blue Voyage
เราเคยแล้วหลายรอบด้วย อารมณ์ selfie stick
อยู่บนเรือกันแล้ว เพิ่งออกมาเดี๋ยวจะไปหา ที่ ลงน้ำ snorkel กันวันนี้อากาศดีมากเลย น่าจะสวย เล่นก็ มานั่ง กินชิปหน้าเรือ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for How you gonna move for what you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where.
เพชร
เลิกป้อนไหมคะ
น้องเพชรน้องเพชร
นี่ไงคริสเตียนเคยป้อนจระเข้มาแล้ว นอนมีอะไร
ไหนเขากินยังไงอะยังไงนะ
สีตัวนี้น่ารักสีขาว
ยำยำยำ ยำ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 คริสเตียนกินได้ป่ะกินแบบเอ้กระรอกได้ไหม <laughs> ไม่ได้หรอกคริสเตียนไม่มีฟันหน้ายิงฟันดิ
ลองเอา
<laughs> วันนี้เราไปทานข้าวข้างนอกกัน
ไปที่ไหนคะ
เสบียงเล่เหมือน้มาสมุยที่ไรเราก็จะ
เย อาหารใต้แซ่บๆ
<laughs> แล้วก็ต้องแวะเสบียงเลตลอด เราอยู่บนไหนเนี่ย
เจอรถ อีแตนตึง
อยู่รถอีแตนอะดึงอะดึง ถึงวันกลับแล้วครับ
พูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะว่าไม่อยากกลับเลยเป็นอีกหนึ่งทริปแบบว่าที่
<laughs> ไม่มีใครอยากกลับ
happy
ที่สุดเลยอ่ะ คือแบบพอเห็นเด็กๆเขา happy ได้ทำกิจกรรมต่างๆนะมันแบบ
ได้อยู่กับคุณตาคุณยายด้วยเนาะเราก็ไม่ได้พาคุณตาคุณยายมาทริปเดียวกันนานละ
เออ ใช่ที่เคปฟานนี่คือถือว่าเหมาะสำหรับครอบครัวมาก หรือว่าใครที่มาเป็นคู่ก็คือเป็นที่ที่โรแมนติกสุดๆ
โรแมนติกสุดๆ
น่ารักมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ staff ที่นี่น่ารักมากดูแลแบบกันเอง น่ารักสุดๆ และที่สำคัญคืออาหารอร่อยมาก
อร่อยมากทุกมื้อเลยเช้ากลางวันเย็นนี่คืออยากทานที่นี่เท่านั้นเลย
เป็นความสุขที่ชายเชื่อว่าถ้าหลายๆคนได้มีโอกาสได้มาพักที่เคปฟานเนี่ยจะต้องสร้างความประทับใจและสร้าง memory ที่ดีกับครอบครัวคนที่เรารักได้แน่นอน่เลย
ใช ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวสมุยเนาะเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เราชอบมากๆนะคะเคปฟานซึ่งจริงๆอ่ะใน Hotel Group Cape and Kantary เนี่ยเขามีหลายสาขานะคะแต่ว่า
เยอะมากนะ
เราเนี่ยมาที่นี่เป็นครั้งแรกก็เลือกที่จะมาสมุยเลยจริงๆมีทั้งภูเก็ตหัวหินพัทยามีเยอะเต็มไปหมดยังไงเดี๋ยวทิ้ง
ใช่
contact ไว้ให้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Vicki Chai Channel ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย